สวัสดีครับ สวัสดีนะครับแฟนๆหวยนะครับ ช่องหวยลาวนะครับ ทุกๆท่านกันเลยเนาะก็กลับมาพบกันนะสำหรับในที่ในคลิปนี้กันแล้วนะครับ ก็จะเป็นนะครับในที่ในสูตรนะครับเนาะในงวดที่แล้วนะครับ ก็ก็สูตรเข้าแค่เลขเด่นนะครับเนาะตัวเจาะไม่เข้าเลยนะครับชุดสรุปก็นะครับไปที่ผมให้ไปคู่เดียว เก้าห้าเนาะไปออกข้างหน้านะครับ เสียดายเนาะไปออกหกตัว เก้าห้า สรุปโดยรวมเลยก็คือเข้าแต่ในเลขเด่นนะครับ แต่ถ้าสูตรนะครับสูตรเด่นบนเด่นล่างก็ถือว่าก็ก็ยังเข้าต่อเนื่องเหมือนเดิมนะครับเนาะในคลิปนี้ก็มาดูในสูตรสองตัวกันก่อนนะครับ ซึ่งเท่าที่ผมดูแล้วนะครับในสองสูตรเนี้ยสูตรหกคู่นะครับกับสูตรแปดคู่นะฮะสูตรสอง สองเนาะอ่าสูตรสอง สองกับสูตรอืม หกชุดอ่ะสูตรสองสูตรสูตร หนึ่ง สองอ่ะอ่า สูตรสอง สองกับสูตรหนึ่ง สองนะครับให้มันสิคือกันหนึ่ง สองกับสอง หนึ่งอ่ะมันสิคือกันโพดอ่าสูตร สูตรหนึ่ง แปดแล้วกันเออนี่สูตรหนึ่ง แปด หนึ่ง แปดเป็นหกชุดนะครับเนาะ เท่าที่ดูแล้วนะครับก็ในตัวเด่นสามตัวตรงเนี้ยนะครับจะติดมาเด่นสักตัวเนาะถ้ามันชนกันนี่ก็ก็ก็มันมีโอกาสที่จะมาแน่ๆนะครับงดงวดก่อนนะครับก็ออกไปนะครับในที่ใน เก้าห้า เก้าห้า สามเจ็ดเจ็ดสองนะครับ เก้าห้าสามเจ็ดเจ็ดสองเนี่ย เพราะว่ามันก็ชนกันนะครับ สอง สาม สี่อ่ะชนกันในสอง สาม สี่ก็แสดงว่ามันจะติดมาสักตัวหรือสองตัวนะก็ก็มาสองมาสามนะฮะงวดก่อนเนี่ยแปด เก้า ศูนย์เนี่ย ก็ชนกันในเก้ากับศูนย์ก็แสดงว่าเก้ากับศูนย์เนี่ยจะมาเนี่ยก็มาเก้า ศูนย์นะครับเนาะ งวดก่อนนะครับแปด เก้า ศูนย์นะครับก็แปด เก้า ศูนย์แสดงว่าชนกันในที่ได้แปดกับเก้าเนาะเนี่ยก็มาทั้งแปดทั้งเก้า นะครับ นี่งวดก่อนเนาะ ก็สอง สามเนาะสอง สาม สี่อ่ะชนกันในสองกับสามเนี่ย ก็มาสามนะครับก็เนี่ย เอาสามตัวเด่นตัวเนี้ย จับมาชนกันกับสี่ตัวเด่นตัวเนี้ยมันชนตัวไหนแสดงว่ามีโอกาสที่จะมาแน่แน่นอนเลยนะครับมาดูแล้วกันนะครับสองสูตรนี้สูตรหนึ่ง แปดนะสูตรหนึ่ง แปดเป็นหกชุดเนาะอืม อ่ะยังไงก็สูตรหวยไม่เข้าไม่หลุดเนาะอ่าเข้าบ้างหลุดบ้างสลับปะปนกันไปงวดนี้ขอให้เข้าแล้วกัน นะครับก็เอาผลในงวดที่แล้วนะครับก็จะเป็นที่ในเก้า ห้า สาม เจ็ด เจ็ด สองนะครับ เก้า ห้า สาม เจ็ด เจ็ด สองนะครับ ก็เราก็จะนำนะครับในที่ในหลักแสนนะครับคูณด้วยเลขคงที่เก้านะครับเนาะอ่ะหลักแสนคูณเก้าแล้วก็ในหลักหน่วยนี่จะคูณด้วยเลขคงที่สามนะครับเก้า เก้า เก้า เก้าเป็นนะครับเป็นแปดสิบเอ็ดเนาะก็สาม สองนะครับสาม สาม สองเป็นหก ก็จะบวกกันหนึ่งบวกกับหกนี่ก็จะเป็นเจ็ดนะฮะ สูตรบอกให้ลดแต้มจากเจ็ดก็ลดไปก็จะเป็นหกเนาะก็ได้เจ็ดกับหกนะครับในตัวเด่นสองตัว ส่วนเด่นนะครับนี่แหละอ่าเด่นสามตัวที่จะไปจับไปชนกันกับในอีกสูตรหนึ่งนะครับก็คือนำหลักแสนคูณด้วยเลขคงที่สี่นะครับ หลักสิบคูณเก้านะครับหลักหน่วยก็จะคูณเก้านะครับเก้า สี่ เก้า สี่เป็นสามสิบหกนะครับ เจ็ด เก้าเป็นหกสิบสามเนาะอ่าสอง สอง เก้านะครับสอง เก้าเป็นสิบแปด นะครับว่าจับบวกกันนะครับหก หกบวกกันกับสามได้เก้าเนาะเก้าบวกกันกับแปดนี่ก็จะได้เจ็ด นะครับสูตรบอกเพิ่มแต้มลดแต้มนะครับก็จากเจ็ดนี้ก็จะเป็นในที่ในแปดนะครับลดแต้มไปก็จะเป็นหกนะครับ อ่ะก็จะได้ในที่ในหก เจ็ด แปดนะครับหก เจ็ด แปดเห็นบ่ เนี่ยเป็นเก้าอ่ะเป็นเจ็ดอ่ะหก เจ็ด แปดนะครับ สูตรนี้นะครับในหลักสิบก็จะได้ในที่ใน หก เจ็ดแล้วก็หก เจ็ด แปด หก เจ็ด แปดอ่ะลองดูอีกสูตรหนึ่งว่าจะมีหก เจ็ด แปดไหมนะครับก็สูตรสอง สองนะครับสูตรสอง สองนะครับสูตรนี้จะเป็น นะครับสูตรสองตัวแปดชุดนะครับเนาะแปดชุดอ่ะผลในงวดที่แล้วนะครับเก้า ก็ใช้มาหลายงวดแล้วเนาะสูตรนี้นะครับ ถึงตัวเจาะไม่มาเนาะอ่าตัวเด่นก็ยังมาอยู่นะครับเนาะ เก้า ห้า สาม เจ็ด เจ็ด สองนะครับ สูตรนี้ก็คือเราก็จะนำนะครับในที่ในหลักแสนหลักแสนนี่จะคูณด้วยเลขคงที่แปดหลักหมื่นคูณเก้านะครับแล้วก็หลักหน่วยจะคูณด้วยเลขคงที่สามนะครับ แปด เก้าเป็นเจ็ดสิบสอง เก้า ห้าเป็นสี่สิบห้านะครับเนาะสอง สามนะครับสอง สามเป็นหก สองบวกกับห้าเป็นเจ็ดนะครับเจ็ดบวกกันกับหกก็จะเป็นในที่เจ็ดบวกกับหกเป็นสิบสาม นะครับสามบวกกัน สามเพิ่มแต้มเนาะอาจจะก็จะเป็นสี่นะครับก็ได้ตัวเด่นสองตัวสามแล้วก็สี่ ส่วนในที่ในนะครับตัวเด่นสี่ตัวนี่แหละที่จะไปจับชนกันกับในสูตรเมื่อกี้นะครับนำหลักแสนคูณสามหลักพันคูณด้วยเลขคงที่เจ็ดนะหลักหน่วยคูณด้วยเลขคงที่แปดนะครับ เก้า สามนะครับเก้า สามเป็นยี่สิบเจ็ดนะครับ สาม เจ็ด สาม สาม เจ็ดเป็นยี่สิบเอ็ดนะฮะสาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ดแล้วก็สอง แปดนะครับสอง แปดเป็นสิบหก เจ็ดบวกกันกับหนึ่งนะครับได้แปด แปดบวกกันกับหกก็จะได้สี่เนี่ยก็คือจะลดแต้มเนาะงวดที่เราได้ห้าลดไปก็จะเป็นห้า สี่ สาม สองก็ลดไปเป็นสี่ตัวเด็ดเนาะก็เป็นสี่ สาม สอง หนึ่งนะครับก็จะได้แล้วหลักสิบสามกับสี่นะสาม สี่ สี่ สาม สอง หนึ่ง สาม สี่ สี่ สาม สอง หนึ่งนะครับ อ้าวพอมาในงวดนี้ไม่ชนกันนะครับ เนาะ ก็ไม่ชนกันก็ไม่แน่นะครับก็สองสูตรนี้สูตรนี้อาจจะเข้าบนก็ได้เนาะสูตรนี้อาจจะเข้าล่างก็ได้สูตรนี้เข้าล่างสูตรนี้เข้าบนแต่ที่แน่ผมว่าอืมเอาหกกับเจ็ดเนี่ย เนาะมาจับกันกับในนะครับ สามกับสี่ก็ได้เนาะสามกับสี่มาจับกันกับหกกับเจ็ดเนี่ยเนาะเพราะว่าอันนี้มันชนกันทั้งหลักสิบหลักหน่วย นะครับเนาะอ่ะลองนำไปจับกันดูแล้วกันนะครับคนจะถูกนะครับซื้อตัวไหนก็ถูกเนาะไม่จำเป็นต้องไปซื้อจับไปหลายตัวอ่าหรือจะดูในอีกสูตรหนึ่งนี่สูตรสองหนึ่งเนี่ย เนาะ สูตรสองหนึ่งอ่ะลองดูแล้วกันนะครับเผื่อจะชนกันนะครับก็เป็นสูตรเดิมนะครับเนาะ เอาสูตรเดิมก่อนนะครับมีสมาชิกถามในสูตรสามตัวมานะครับเนาะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับเนาะ เพราะว่าสูตรสามตัวนี่ก็ก็ไม่ได้คำนวณใหม่หลายงวดแล้วนะครับ อ่ะลองดูในสูตรนี้นะครับหลักสิบหลักหมื่นคูณเก้านะครับหลัก สิบกับหลักหน่วยคูณสอง เก้า ห้าเป็นสี่สิบห้า เจ็ด สองเป็นสิบสี่ สอง สองเป็นสี่แล้วจะบวกกันนะครับสี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกกันกับห้าเป็นสิบสามนะครับเพิ่มแต้มไปเป็นสี่ ส่วนในหลักหน่วยก็คูณเก้าในหลักแสนนะครับเก้า เก้าเป็นแปดสิบเอ็ดก็นำหนึ่งนะครับเพิ่มแต้มเป็นสอง ลดแต้มมาเป็นศูนย์เป็นเก้านะครับก็จะได้ที่ในสาม สี่ สาม สี่ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับ สาม สี่ สาม สี่ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองอ่า มีกันชนไหมเนาะมีชนบ่เนาะนะครับเนาะ เก้า ห้า สาม เจ็ด เจ็ด สอง ทั้งสามสูตรเลยนะครับ นี่นะฮะ ก็งวดที่ออกเก้าศูนย์เนี่ย สองศูนย์นี้นะชนกันนะครับแต่ในงวดนี้มันมันมันไม่ชนกันนะฮะ ก็สาม สี่อ่ะมีสองสูตรนี้เนาะชนกันนะครับ นี่หลักสิบชนกันสามกับสี่นะฮะก็เนี่ยสาม หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม สอง สี่ หนึ่ง สี่ สองเนี่ยชนกันในสองสูตรนี้ สูตรสอง หนึ่งกับสูตรสอง สองนะครับ อ่ะใครทุนน้อยก็ลองซื้อไปแค่นี้ดูแล้วกันนะครับคนจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกนะครับไม่จำเป็นต้องไปซื้อจับไปหลายตัวยังไงก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ